รอดูพี่บอลโดนดานโญ่อำ
วันนั้นดานโญ่โทรหากูเลย เฮ้ยมึง มันเกิดอะไรขึ้นวะ
<laughs>
ไอบอลแม่งขึ้นเต็ม feed กูเลยทุกอันเลยคนเต็มไปหมดเลยกู
จริงเหรอ
กดแปลเป็น translate แม่งโอ้โหคือด่าเต็มไปหมดเลยคืออะไรวะอะไรเงี้ย
จริงเหรอดานโญ่โทรมา
ก็บอกมันมีคนถามมันก่อนว่าเนี่ยรู้เรื่องไหมว่าเนี่ยบอลเนี่ยโดนเรื่อง
เออ เออ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยเดี๋ยวกูถามไอรีซอร์ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วมันโทรมาหากู
ไม่ กูด่ารีซอร์ก่อนแป๊บนึง
กูเล่าให้มันฟัง
เฮ้ยกูขำว่ะ
มันบอกไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมมันโดนด่าคนเต็มไปหมดทุก feed แม่งขึ้นหน้าเลย
เป็นห่วงเพื่อนเหรอดานโญ่
มันห่วงเพื่อน แล้วใจดานโญ่มันน่ารัก
เออดูเป็นคนน่ารัก
มันโทรมามันด่ากูก่อนเลยสัตว์ เป็นเหี้ยมันต้องด่ากูล่ะ
<laughs>
แต่ว่าคือด้วยความที่มันถามอะเราจะรู้เลยว่ามันเป็นห่วงเว้ย
เออเออใช่ใช่ใช่เฮ้ยดานโญ่เป็นคนน่ารักนะ
มันเป็นห่วงแบบ เฮ้ยจริงเหรอโอ้โหทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นห่วงอะไรเงี้ยน่ารักมาก